สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาที่ตลาดต้นไม้นะคะ ลงมาจากวัดหนองหอยนะคะ เลี้ยวขวาที่จะกลับบ้านนะคะบ้านโป่งก่อนถึงปั๊มน้ำมันนะคะ เนี่ยค่ะ ตลาดนัดต้นไม้เนาะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตรงนู้นนะคะ ก็จะยาวเลยเนาะแล้วก็มีข้างๆนี้นะคะ ข้างๆนี่ค่ะ ตลาดนัดต้นไม้ แล้วทางนู้นก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ พี่ก็เลี้ยวไปจอดนั่นแล้วเราก็เดินมานะคะ ลมเย็นนะคะ แต่ก็ร้อนนิดหน่อยเพราะว่าแดดแรง ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินที่ซอยแรกก่อนเนาะ โซนต้นไม้เปิดทุกวัน โซนของกินของใช้ก็เปิดทุกวันเสาร์นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราลอง ไปเดินดูนะคะว่าร้านไหนจะให้เราถ่ายบ้างนะ เนี่ยค่ะ ตลาดต้นไม้นะคะ น่าจะเป็นตลาดที่เพิ่งเปิดนะ เพราะพี่ก็เพิ่งจะผ่านมาเห็นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลองดูนะ นี่นะคะ ต้นเศรษฐีเงินหนานะคะ เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่นะ กล้วยไม้ นี่ร้านลุงเจือหัวมุมร้านแรกเลยนะคะเพื่อนๆกระถางเท่าไหร่คะลุงเฟื่องฟ้าต้นนี้
400ครับผม
ต้นนี้400นะคะเพื่อนๆอันนี้ต้นหลิวเหรอคะ
ครับนี่คือยอดทองครับ
อ๋อ ต้นนี้เท่าไหร่คะ
200ครับ
200ค่ะ หนูสนใจกล้วยไม้กระถางนั้นนะเท่าไหร่คะลุงน่ะนะสีเหลือง
300ครับ
อ๋อ300
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน พี่ว่าสวยดีนั่นน่ะต้นกล้วยไม้ต้นนี้ นี่ค่ะ ต้นนี้300นะคะ นี่เพื่อนๆ ไม่แพงต่อรองได้ไหมคะลุงอันนี้ <laughs> ได้นิดหน่อยนะเพื่อนๆ
ได้นิดหน่อยครับผม
อันนี้นะคะ ร้านลุงก็จะมีบอนสีนะคะ เนี่ยค่ะ บอนสีสวยๆนะ นี่200นะคะ ก็ดูราคาตามนี้นะคะ แล้วก็รูปตามที่พี่บอกพี่ก็ไม่ค่อยถนัดบอนนะคะ ก็ดูกันไปก็สนใจก็โทรมานะคะ หรือไม่ก็เข้ามาดูได้เลยนะ นี่ค่ะ ดูกันไปนะ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ นี่บอนสีดำ นี่ค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆนะ บอนสี โรสแมรี่ขาวนะคะ โรสแมรี่ขาวนี่ต้นเท่าไหร่คะลุง
200ครับ
200นะคะ อันนี้150นะ ค่ะ เนี่ยเราดูไปเรื่อยๆ ใครสนใจก็เข้ามานะคะ ร้านลุง นี่ลุงชำอยู่เหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อชำพวกบอนน่ะเหรอคะ อ๋อ นี่ลุงชำบอน
เปิดดูได้นะครับผม
เปิดดูได้ หนูไม่กล้าเปิดอ่ะ เดี๋ยวลุงจะให้ดูนะคะ ลุงเขาเปิดให้ดูนะ นี่โอ้ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ลุงเปิดให้ดูเลย อ๋อ อันนี้เราชำอ๋อ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ลุงเปิดให้ดูนะคะ นางไหม อ๋อ นี่ค่ะ นั่น ดูเลยนะคะ นั่นนะราคา อ๋อร้านลุงเจือ
ครับผม
ร้านแรกเลยนะคะ เข้ามาก็เห็นเลยล่ะค่ะ ใครมาเที่ยวอะเนาะ ค่ะ สวยๆนะคะเนี่ย พี่ก็ไม่ค่อยถนัดนะ เพื่อนๆก็ดูเอานะคะ รวมๆภาพรวมจะประมาณนี้นะ ขอบคุณนะคะลุง
ครับ
บรรยากาศเย็นนะคะร่มรื่นนะ อาจจะไกลนิดนึง แต่ก็ ไกลจากกรุงเทพไม่เท่าไหร่นะคะ ลองมาดูนะ มาบ้านพี่ก็คือไม่ไกล น่าจะเป็นสถานที่เพิ่งเปิดนะคะ เพื่อนๆนะคะ บรรยากาศเนาะ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะเพื่อนๆขับรถเข้ามาเลี้ยวขวามานะคะ
ครับผม ครับ
ก็จะเป็นร้านขายต้นไม้นะคะ ก็ร้านประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เดินมาเลือกซื้อกันได้นะคะ จุดสังเกตเลยเนาะมันจะมีเครื่องดื่มนะ ทุกอย่างในเครื่องดื่มน้ำอัดลมน้ำแข็งนะคะ แล้วก็มีเขาฤาษีด้วย เนี่ยนะคะ บรรยากาศเนาะ นี่ดูต้นเดฟ สวยๆ ต้นเบลเลอร์เลยค่ะ ต้น25 บาทนี่ เพื่อนๆเนี่ยต้น25 บาทต้นเบลเลอร์เลย นี่นะคะ ขายมีอาหารตามสั่งนี่เบอร์โทรนะคะ ต้นไม้ ร้านต้นไม้นะคะ โทรมาเบอร์นี้ได้เลย แล้วก็มีเขาฤาษีนะคะ ทางนู้นนะคะ เป็นที่จอดรถนะ แล้วก็มาทางนี้ ก็จะมีขายต้นไม้นะคะ เราไปเดินดูกันนะ ก็จะมีต้นไม้เหมือนที่อยู่ในกรุงเทพนั่นแหละ คล้ายๆกันนะ แต่ถ้าคนที่รักต้นไม้ก็จะชอบเดินดูนะคะ นี่นะคะ บ้านนางแก้วไม้ประดับนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ร้านของลุงกับป้านะคะ อยู่ตรงโซนนี้ก็มีกล้วยไม้นะคะ มีเขาฤาษี แล้วก็ อะไรนะคะเนี่ยลุงชื่อต้นอะไรนะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ ขาย ต้องดูป้าย
สำเภาทอง
สำเภาทอง เพื่อนๆก็ดูเอานะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่จะค่อยๆถ่ายเนาะพี่ขออนุญาตเจ้าของร้านแล้วนะคะ
ได้เลยครับได้เลยได้เลย
เนี่ยค่ะ เพื่อนๆกล้วยไม้ก็มีนะ นี่ฤาษีลิงดำนะคะ
เรียบร้อยแล้ว
นี่ค่ะ
3 ต้น 4 ต้น
เพิ่งเปิดหรอคะป้าที่เนี้ย
เปิดนานแล้ว
อ๋อ เดือนกว่าๆนะคะ นี่ กล้วยไม้สวยๆนะ มาเที่ยวกันได้เลย เดี๋ยวพี่จะถ่ายดูช้าๆนะคะ นี่ค่ะ
ได้แล้วนะ ได้เลย
นั่นก็จะเป็นพวกบอนสีนะคะ เนี่ยค่ะบอน เนี่ยค่ะ บอนสีใกล้ๆนะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ นางไหม
จ้าจ้าจ้า
มีหน่อไม้เปรี้ยวนะคะ น้ำส้มควันไม้นะคะ ลุงนี่กระถางเท่าไหร่คะนะกระถางใบนี้
กระถาง ใบนั้น100 บาทครับ
ใบละ100นะคะ เพื่อนๆ100นะคะ มาถามได้นะคะ ราคาที่นี่ พี่ก็จะให้ดูต้นไม้เนี่ยนะคะ นี่บอนสีนะ ค่ะเดี๋ยวเราเดินดูร้านต่อไปนะคะ ต้นไม้ก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเพิ่งเปิดนะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะที่เดินมาตรงซอยแรกก่อนนะเนี่ยค่ะถ้าตอนเย็นน่าจะสวยนะ ตอนเย็นน่าจะไม่ร้อน นี่ค่ะบรรยากาศอันนี้ก็ร้านต้นไม้อีกร้านหนึ่งนะนี่ค่ะจะอยู่ข้างในหน่อย อันนี้จะเป็นพวกไม้ดัด เพื่อนๆอันนี้คือลุงเจ้าของร้านนะคะพี่ขออนุญาตแล้ว เพื่อนๆเข้ามานะคะแล้วขับรถตรงมาร้านลุงเกือบร้านสุดท้ายนะคะจะเป็นเหมือนไม้ดัดไม้ดัดนะคะลุง
ครับพวกบอนไซครับ
บอนไซนะคะ
ไซก็มีไม้ประดับก็มีครับ
อ๋อเนี่ยค่ะเยอะแยะนะคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาถามราคาได้นะคะเนี่ยค่ะเนี่ย
ถามได้ครับ
กระถางนี้เท่าไหร่นะคะลุง
อ๋อต้นนี้15,000
ต้นนี้15,000นะคะเพื่อนๆดูไซส์นะคะ15,000นี่ค่ะลุงทำเองหรือเปล่าคะ อ๋อ15,000นะนี่มีมะขามด้วยค่ะ มะขามเท่าไหร่คะลุง
ถามอยู่1,500ครับ
1,500 1,500ต้นนี้15,000ต้นนี้ราคาลุง
ตัวนี้2,000ครับ
ต้นนี้2,000นะคะเพื่อนๆใครสนใจไม้ดัดนะคะเนี่ยร้านลุงเยอะมีเฟื่องฟ้าด้วยเฟื่องฟ้าเท่าไหร่คะลุง
ตัวนี้1,000ครับ
ต้นนี้1,000นะคะ
นี่สวยเนี่ยดูตายให้เขาดู
ถ่ายได้ค่ะดีเด็ดต้นนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้1,300ครับ
ต้นนี้1,300นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ
มีดอกด้วยครับ
มีดอกด้วยนะนี่ค่ะ
มองเจริญครับ
โอ้ม่วงเจริญสวยนะเพื่อนๆนะคะ ราชบุรีเรา
นี่แก้วแคะครับ
ต้นไม้ไม่แพงนะนี่
แก้วแคะ
แก้วแคะนะคะเท่าไหร่คะอันนี้ลุง
อยู่250ครับ
250นะคะเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพยายามถามราคาลุงให้นะคะอันนี้ต้นอะไรคะลุง
นี่เข็มด่างครับ
เข็มด่างเท่าไหร่คะ
เข็มด่าง600ครับ
600นะอ๋อไซส์ไม่เท่ากันแล้วต้นเล็กนั่นล่ะคะลุง
ครับ ต้นเล็ก300ครับ
ต้นเล็ก300นะคะนี่ค่ะอันนี้ลุงทำเองนะ
ครับทำเอง
อันนี้เชอรี่
เล็กแคะตัวด่างครับ
ตัวด่าง
ครับ
เท่าไหร่คะเนี่ยลุง
ตัวด่าง
เท่าไหร่คะ
350ครับ
350นะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูต้นไม้ร้านลุงหน่อยนะ
ครับครับดูได้
โอ้โพเท่าไหร่คะเนี่ยลุง
อยู่2,000ครับ
โพต้นใหญ่นั้น2,000นะคะ เนี่ยนะคะ2,000แล้วต้นนี้ล่ะคะ
ตัวนี้1,500ครับ
1,500นะ โอ้ต้นนี้ก็สวย
มันในมั่งคั่งครับ
อ๋อมั่งคั่งเท่าไหร่คะเนี่ย
เขาเรียก ตัวนี้มี1,500ครับ
1,500นะเพื่อนๆต้นนี้นะคะ
สวยก็เรากำลังเก็บใบเพิ่งจะออก
ใคร ค่ะ ใครที่ผ่านราชบุรีนะมาดูนะคะ
ดูได้ครับหินก็มี โน้ไปดูหินก็มี
ได้ค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆร้านลุงก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวพี่บอกนะคะอยู่เกือบสุดท้าย
เครื่องมะขามใหญ่ก็มีครับ
อ๋อที่เขาเอาไปทำดัดเหรอคะลุง
ใช่ครับ
อย่างนั้นเท่าไหร่คะลุงเป็นตอมะขาม
ตัวนี้แพงครับตัวละ 4,000 กว่า
4,000 กว่า อ๋อ
ถ้าต่อเฉยก็1,000 กว่าบาทแล้ว
ค่ะนั่นก็เหมือนกันใช่ไหมอันนั้นเท่าไหร่คะ
เท่ากันนะครับ
อ๋อ 4,000 นะคะเพื่อนๆ
4,500 นี่ม่วงที่เหลืองทางเขาดู
นี่พวงคามอ๋อม่วงจะโอ้สวยอ่ะเพื่อนๆดูนะคะเนี่ย
ตัวด่างก็มี สายเล็กก็มีครับ
ต่อรองราคาได้ใช่ไหมลุงพูดถึงมาต่อรองราคาที่นี่นะเพื่อนๆใครอยู่ราชบุรีก็มานะตลาดเพิ่งเปิดเนอะ
ได้ ได้ครับ เปิดได้ประมาณสัก2 เดือน
2 เดือนนะเพื่อนๆใช่หนูก็ยังไม่รู้เลยนะคะเนี่ยหนูขับ
2 เดือนกว่าๆเขากำลังทำห้องน้ำอยู่ กำลังจะ
รถมาจากหนองหอยเนี่ยหนูเพิ่งเจอ
เดี๋ยวเขาจะประกวดต้นไม้
อ๋อเหรอเมื่อไหร่คะหนูได้มา
ถ้าเนี่ยห้องน้ำเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเขามีโบชัวร์ครับ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
พลังหนูก็มีเห็นไหม
อ๋อนี่เพื่อนๆเท่าไหร่คะต้นนี้
ตอนนี้400ครับ
400นะคะ
มีหมากมีเปิ้ลก็มี
อ๋อนี่ไง
หมากมีเปิ้ล
อันนี้เท่าไหร่คะลุง
เท่ากันนะครับ400
400นะเพื่อนๆมาเลือกดูได้นะคะเนี่ยร้านลุง
นี่ มีไอ้นี่ เทียนทะเลครับ
อ๋อเทียนทะเลหนูเคยได้ยินอยู่
เทียนทะเลก็มี
เท่าไหร่คะอันนี้
ต้นละ600ครับ
600นะคะ ลุงเขาจะขายหินประดับด้วยนะคะ
มีหลากหลาย
เดี๋ยวเราเดินไปดูทางนู้นกัน
มีเยอะครับเดินดูเรื่อยๆครับ สนใจก็มาแวะถามกันได้ครับ
ได้ค่ะสนใจเพื่อนๆก็มานะ ต่อรองราคาที่ลุงเลยนะคะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ <laughs> เนี่ยค่ะ
ได้ครับได้ครับ ครับ
ไปเดี๋ยวเราเดินดูร้านต่อไป
ชอบไม้ใหญ่ก็ไปดูที่บ้านได้
อ๋อลุงก็อยู่
อยู่เขาแรงนะครับ
อ๋อเขาแรงค่ะ อ๋อค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆจากร้านลุงที่ขายไม้ดัดนะคะพี่ก็จะ มาทางนี้เลยค่ะ เดินตรงมาเลยนะคะเนี่ยก็จะเป็น ร้านขายต้นไม้นะคะอีกซอยหนึ่งเนาะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีการประกวดต้นไม้นะคะแต่ว่าตอนนี้เขายัง ห้องน้ำเขายังไม่เสร็จเขาก็เลยยังไม่ได้ประกวดเหมือนกับว่าสถานที่ยังไม่เอื้ออำนวยนะคะเดี๋ยวเราเดินดูต้นไม้กัน นู่นค่ะต้นไม้ร้านต้นไม้ยาวเลยนู่นนะคะ นี่ค่ะ นี่ยาวเลยนะ นู่นเมื่อกี้ที่พี่เข้ามาทางนู้นนะคะดูนะคะ แล้วก็เดิน มองมาพี่จะมาซอยนี้แล้วนะ เนี่ยค่ะ ร้านนี้ก็จะขายกระถางนะคะเป็นร้านขายกระถาง ขายกาบมะพร้าวสับนะคะเนี่ยค่ะเครื่องมือนะคะกิจกรรม เครื่องมือ พวกข้าวเนี่ยพี่ก็ไม่ค่อยรู้นะไม่ค่อยถนัด ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะมีเหมือนแบบของชุมชนนะคะ กล้วยประหลาดมี2เครือในตัวเดียว ไหน เนี่ยค่ะเขาติดป้ายไว้อ๋อมีรูปเลยค่ะ รูปนะคะ แดดร้อนนะคะ นะคะเขาฤาษีเขาฤาษีเยอะแยะเลยนะคะ อ๋อเขามีมุมถ่ายรูปให้ด้วยนะคะนี่ มุมถ่ายรูป อ๋อ ว่านสี่ทิศนะคะนี่ ว่านสี่ทิศ เดฟด่าง150นะคะเพื่อนๆน่ะนะคะ ว่านสี่ทิศ สีขาวซ้อนหัวละ150นะคะ ถ้ามีดอกแล้วก็180นะคะนี่ดอก อันนี้นะคะร้านที่พี่เดินตรงมานะอันนี้พี่เจ้าของร้านนะคะพี่ขออนุญาตแล้วชื่อร้านพัชรดา พันไม้ นี่นะคะ นี่ใครสนใจเบอร์โทรนี่นะเดี๋ยวพี่เบอร์โทรไว้ให้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราดูต้นไม้ร้านพี่เขานะ ก็จะมีต้นไม้ ชวนชมด่างเนาะ สี่กระถางร้อยก็บริเวณนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ บัลลังก์เจ้าสัว โอ้โห อันนี้ออมชมพู บรรยากาศนะคะ บรรยากาศในร้านพี่เจ้าของร้านนะ นี่ค่ะ นี่พัดโบก พัดโบกนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็จะมีคนมาซื้อของ นะคะเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปกันนะ นี่ก็น่าจะเป็นแบบ พ่อค้ายังไม่มานะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพี่ดู ต้นไม้ร้านนี้หน่อยนะ นี่ค่ะ น่าจะยังไม่มานะนี่เกือบจะสุดแล้วนะคะเนี่ยพี่มาสุดแล้วนะ โอ้นู่น สวยนะดูบ้านหลังนั้นสวยนะน่าจะเป็นเจ้าของ นู่นนะสวยเนาะ เพื่อนๆว่าสวยไหมสวยดีนะคะนั่นนะบ้านหลังใหญ่ มีสถานที่ให้นั่งเล่นด้วยนะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีนะคะนี่คือพี่เก็บบรรยากาศรอบๆมาให้ดูนะคะนี่ค่ะ ห้องน้ำเดี๋ยวห้องน้ำเสร็จเขาก็จะมีประกวดต้นไม้นะคะตรงนี้ค่ะ กระเลกกระล่อนกอใหญ่เลยนะคะพี่จะเดินย้อนกลับขึ้นไปแล้ว ตลาดก็ถือว่ากว้างนะคะถ้าเกิดมีต้นไม้เยอะนะคะ ก็กว้างอยู่นะเพราะว่าทางนู้นนะเขายังทำไม่เสร็จนั่นทางออกอยู่ตรงนู้นนะคะนั่นนะ เดี๋ยวเราก็จะออกทางนู้น เนี่ยค่ะเราเดินต่อไปเลยนะ อันนี้ก็คือ ต้นไม้บ้านสวนนะคะน้องนี่เบอร์โทรนะ ใครสนใจเนี่ยต้นไม้ร้านนี้นะคะพี่ขออนุญาตเจ้าของแล้วนะถ่ายได้ พี่ก็เลยจะถ่ายให้ดูนะคะว่าน้องเขามีต้นไม้อะไรบ้างนะคะกุมารแดงเรียกทรัพย์ เสน่ห์จันทองนะนี่ค่ะ ก็ สนใจโทรถามราคานะคะ กุมารเรียกทรัพย์250นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ต้นนี้600นะคะ ไวโอลิน นี่ค่ะ600นะคะ นี่ค่ะร้านน้องเขา ขับรถตรงเข้ามาก็อยู่เกือบสุดท้ายนะคะเพื่อนๆเดินมาได้ค่ะ เดินมาถึงกันทุกซอยเลยนะคะ นี่ค่ะร้านน้องเขาก็จะประมาณนี้นะคะเขาก็จัดร้านน่ารักนะคะ นี่ค่ะออมชมพู ออมชมพูต้นนี้เท่าไหร่คะน้อง
ต้นนั้น300ครับ
300ค่ะ นี่นะคะแล้วต้นนี้ล่ะคะ
พิงสปอร์ตต้นนี้300เหมือนกันครับ
300เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่เหมือนกันถีรวยทรัพย์นะคะ
เดี๋ยวจะมีปะการังบ้างมีนี่กำลังทำซี่อยู่ ฉีดเข้าไป หมู อันนี้ถ้าสนใจก็ราคาถูกกินไปเลยนะ
เนี่ยค่ะ บรรยากาศร้านก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ
เนี่ยคือก็คือมาขายจากตรงนี้
เดี๋ยวไปดูร้านต่อไปนะคะ
ซื้อมา 20 ต้น
ดูต้นนี้นะคะหัวใจสีม่วงต้นเบลเลอร์เลยค่ะบอนสบู่เลือดนะคะ นี่ พี่ออกมาแล้วพี่เจอพอดีนะคะ
ไปห่อให้น้องห่อสวยๆ
ร้านนี้นะคะ
ไปห่อ
นี่บรรยากาศหลังร้านนะคะ นี่นะคะบรรยากาศหลังร้านยาวเลย นี่ ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่บรรยากาศหน้าร้านนะคะพี่ให้มาดูว่าพี่เขาชำไว้เยอะนะอันนี้ก็บรรยากาศโดยรวมของร้านนะคะ ร้านบ้านเขาดินนะ ริบบิ้นแดง80นะคะ นั่นนะคะเบอร์โทรติดต่อนะสอบถามได้นะ ทองพันช่าง40นะคะนี่ค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปต่อร้านต่อไปเลยนะ นี่นะคะนี่บรรยากาศที่ร้านติดกับร้านพี่เมื่อกี้นะคะเนี่ยค่ะ นี่นะ นี่ค่ะนี่เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะ นี่ค่ะอิพิ100ภูลงยานะคะ นี่ค่ะ ริบบิ้นชาลี25นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นะคะ ตรงเข้ามาเลยนะคะหนูนะเมื่อกี้พี่เข้ามาจากทางนู้นนะตรงเข้ามานะคะ นี่ค่ะไม่ได้เป็นบอนสีนะคะ
อันนี้มาต้นเหมือนกันนะ
นี่บอนสีนะคะ
เดี๋ยวจะปล่อยทิ้งเอาไว้เนี่ยจริงๆอ่ะเดี๋ยว
นี่ค่ะ จันนาคนะคะ จันนาค350นะคะนี่ค่ะ ดาบเงิน250นะคะ นี่ค่ะ ดูบรรยากาศนะคะนี่ต้นนี้600นะคะ
ไว้ตลาด
นี่นะคะ อันนี้พี่เจ้าของร้านนะคะขออนุญาตแล้ว
ได้เลย
ใครจะมานะคะตรงนี้เขาเรียกอะไรนะพี่เขาแรงเหรอคะ
ตลาดชุมชนเขาขวาง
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 อยู่สี่แยกหัวรอ
อยู่สี่แยกหัวรอนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ติดกับปั๊มปตท.นะคะ
สี่แยกหัวรอ
สี่แยกหัวรอนะคะเนี่ยค่ะมาเที่ยวได้นะคะเพื่อนๆ
ใกล้วัดถ้ำน้ำอ่ะถ้ำน้ำคนรู้จักเยอะนะ
อ๋อเนี่ยหนูว่าจะไปอยู่หนูไปไม่ถูก
นี่ไง
เปิดใหม่
<laughs> ค่ะนี่นะคะพี่เจ้าของร้านเนี่ยมากันได้นะคะเพื่อนๆ
ดีได้โปรโมทตลาดไปด้วย
<laughs> ค่ะ
ราคาส่งครับ
ราคาส่งต่อรองได้นะคะ ต่อรองมาถึงนี่ก็พูดคุยราคาได้นะคะเนี่ยดูชบาสวยๆนะดูสิ ดอกใหญ่ๆนะคะนี่ เดี๋ยวเรามาดูร้านพี่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ก็ร้านพี่ที่ติดกับพี่เมื่อกี้นะคะเราเดินมากันเดินมาตรงนี้ก็จะเป็นร้านป้าทุมบอนสีนะคะ นี่ค่ะเบอร์โทรติดต่อเอาเองนะคะเพื่อนๆต่อรองราคากันนะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูราคา เนี่ยค่ะ เนี่ย3 ต้นร้อยเพื่อนๆกุหลาบเนี่ยใครที่ชอบกุหลาบเนี่ย3 ต้นร้อยนะคะเนี่ยกุหลาบหนูเล็กๆ
เดี๋ยวมันส่งให้ได้
นี่ค่ะ ร้านนี้นะคะทั้งกุหลาบทั้งบอนนะมาดูได้นะคะ
ครับ
นี่ค่ะ กุหลาบ
ได้ได้ ได้
นี่ค่ะนี่ นิวเวฟ ม้าลาย150นะคะนี่สวยๆ
รถโตโยต้าคันนี้แดงขึ้นใจดีจังเลยเนาะแดงสวยเนาะ
จันขาว 1,100 นะคะนี่ เดี๋ยวเราเดิน
รางวัลที่หนึ่งอย่างเดียวผมนะ ถึงจะได้
โทร74นะคะ นี่ค่ะ นี่สวยๆนะ
ไปร้าน
นั่นนะคะสนใจก็ติดต่อนะคะร้านบอนสีร้านนี้นะคะต่อมานะคะก็เดินขึ้นมานะคะก็เป็นร้านต้นไม้อีกร้านหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สวยนะ เนี่ยเป็นไม้ดอกเหมือนกันนี่ก็มีกุหลาบนี่ไงกุหลาบเขียว นี่กุหลาบเขียวเต็มเลย นี่กุหลาบเขียวนี่ค่ะร้านต้นไม้นะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นร้านขายดินนะคะพี่ขออนุญาตเจ้าของร้านแล้วนะใครสนใจเบอร์โทรนี้นะคะจะเป็นพวกอุปกรณ์ปลูกต้นไม้นะคะนี่อุปกรณ์ปลูกต้นไม้นะร้าน ตรงมาเกือบร้านแรกๆเลยค่ะนี่มีดินมีปุ๋ยมีดินก้ามปูนะคะแล้วก็มีน้ำหมักเนาะ นี่ค่ะ นี่เพื่อนๆดูนะคะมีปุ๋ยขี้วัวด้วยนะนู่นน่ะ มีดินมีขี้วัว เนี่ยค่ะร้านนี้นะ เบอร์โทรตรงนี้นะคะใครสนใจก็โทรตามนี้เลยนะคะไปเราดูร้านต่อไปกันเลย อันนี้ก็คือสวนไม้ด่างนะคะนี่ค่ะเบอร์โทรนะคะใครสนใจก็เข้ามาโทรมาได้นะคะมาเที่ยวค่ะ ร้อนนะคะนี่ค่ะ พี่เขาก็จะอยู่ร้านแรกๆเลยนะเกือบแรกๆเลยนะขับรถเข้ามาก็เจอเลยนี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านก่อน พี่ขออนุญาตเจ้าของร้านแล้วนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆมาดูนะ ผูแอปเปิล450นะคะ ค่ะ นี่พี่เจ้าของร้านนะคะขออนุญาตแล้ว <laughs> นี่ค่ะเรามาดู ชมพู่น้ำดอกไม้นะคะนี่ค่ะ ใครสนใจต้นไหนก็โทรมาถามเอานะคะ นะคะ โทรมาถามได้เลย นี่ หางกระเบน850นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะฟิโลหูช้าง250นะคะนี่ พี่จะให้ดูที่มีราคานะคะแต่ถ้าต้นไหนใครสนใจก็โทรมานะคะโทรมาคุยกับพี่เขาต่อรองราคาเองนะคะ นี่ค่ะ ออมชมพู นี่ค่ะ ตลาดเพิ่งเปิดนะคะมาดูได้เลย นี่ค่ะเนี่ยห่อเงินห่อทองนะคะ ดูราคาเอาเองนะคะเพื่อนๆ 3,350 อุ้ยเสือพาน รวยทรัพย์เสือพานนะคะ รวยทรัพย์ รวยโชค150อ่ะ ตาไม่ค่อยดีนะเนี่ย พัดโบกทองนะคะ280นี่ค่ะ นี่อิพินะคะ อิพินะคะนี่ราคาประมาณนี้ที่มองไม่เห็น มอนสเตล่าใจแอน190นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะกุมารทองเรียกทรัพย์150นะคะ สวยๆนะคะสนใจก็ โทรติดต่อนะคะ นี่ก็คือร้านแรกเลยนะคะที่จะเข้ามาแล้วเจอเลยนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะร้านแรกเลย เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่พี่เขาคงกำลังชำบอนอยู่นะนี่ ค่ะ เนี่ยค่ะเราก็คงวนมาสุดกันตรงนี้แล้วเนาะ งั้นคลิปนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ พี่ก็ลากันด้วยตลาดต้นไม้เลยปั๊มปตท.มานะคะเพื่อนๆเข้ามาได้ตลาดเพิ่งเปิดแล้วเขาจะมีงานประกวดต้นไม้นะคะ ยังไงก็ลองดูโทรมาติดต่อสอบถามกันได้นะคะ